นักท่องเที่ยวชาวอเมริกันตกหลุมรักเมืองไทยเป็นอย่างมาก และเขาถึงกับบอกว่าคนไทยนั้นไม่เคยเหยียดเรื่องสีผิวของผมแม้แต่นิดเดียว สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา สำหรับเรื่องราวของเราในวันนี้นะครับจะเป็นเรื่องราวจากทางช่อง YouTube ที่มีชื่อว่า The Ishaya Adri Show โดยทางช่องนะครับได้มีการวางแผนที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวทั่วโลก และประเทศไทยก็เป็นหนึ่งในประเทศที่เขาต้องการที่จะเดินทางเข้ามาท่องเที่ยว เริ่มต้นคลิปนะครับทางเจ้าของช่องได้มีการออกมาตอบคำถามในประเด็นที่ว่า เมืองไทยนั้นมีความปลอดภัยต่อชาวต่างชาติจริงหรือไม่ และก่อนที่เขาจะตอบคำถามดังกล่าว เขาได้ออกมาพูดถึงเรื่องของราคาอาหารในเมืองไทย โดยเขาอธิบายว่าอาหารในประเทศไทยเป็นอาหารที่เขารักและชื่นชอบเป็นอย่างมาก อาหารในเมืองไทยนั้นก็มีราคาที่ไม่แพง ซึ่งหาซื้ออาหารแบบนี้ไม่ได้ในสหรัฐอเมริกา และในส่วนของเรื่องสำหรับคำถามที่ว่า เมืองไทยนั้นมีความปลอดภัยต่อชาวต่างชาติจริงหรือไม่ และทางช่องก็ได้อธิบายว่าผมเป็นชาวอเมริกันที่มีผิวดำ และผมมักถูกเตือนอยู่เสมอว่าสถานที่ที่ไม่ใช่อเมริกานั้นจะไม่มีความปลอดภัย ยกตัวอย่างเช่นเมืองไทย และก่อนที่ผมจะเดินทางเข้ามาในเมืองไทยนั้น เมืองไทยก็มีเหตุการณ์ที่รุนแรงอยู่เสมอ และสื่อหลายสื่อที่ไม่ชอบเมืองไทยก็จะใส่ร้ายประเทศไทยเช่นเดียวกัน แต่ในทางกลับกันหลังจากที่ผมได้เดินทางเข้ามาในเมืองไทย ผมกลับมองว่าเมืองไทยนั้นมีความปลอดภัยมากที่สุดในโลก และเขาก็ได้อธิบายต่อไปอีกว่า ผมใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ได้อย่างสบาย ไม่ว่าจะเป็นตอนกลางวันหรือตอนกลางคืนที่เมืองไทย ผมจะรู้สึกว่ามีความปลอดภัยอยู่เสมอ แต่ที่อเมริกาถ้าคุณเป็นคนผิวดำคุณจะถูกตำรวจเรียกตรวจอยู่เสมอ แต่ในทางกลับกันตอนที่ผมอาศัยอยู่ในเมืองไทย ผมไม่ต้องกลัวในเรื่องของการถูกปล้น และทางช่องยังได้อธิบายต่อไปอีกว่า ผมรู้สึกว่าคนไทยนั้นเป็นกันเองมาก และในตลอด1 เดือนที่ผ่านมาผมได้สัมผัสกับผู้คนต่างๆ ในประเทศไทย ผมรู้สึกว่าพวกเขานั้นเป็นกันเองมาก ผมได้รับการปฏิบัติจากคนไทยที่ดีในทุกๆ เรื่อง ถึงแม้ว่าสีผิวของผมจะมีสีผิวที่ดำแต่คนไทยก็ไม่เคยที่จะเลือกปฏิบัติ สิ่งนี้ครับที่ทำให้เขารักเมืองไทย และเขายังได้กล่าวต่อไปอีกว่าที่เมืองไทยนั้นมีความทันสมัยมาก บางครั้งผมก็ได้เห็นคนไทยนั้นขับรถหรูกันเป็นจำนวนมาก และผมก็อดคิดไม่ได้ว่าคนไทยนั้นช่างร่ำรวยกันจริง ๆ นี่ผมคิดว่าเป็นเพียงบางส่วนของความหรูหราในเมืองไทย พวกเขานั้นยังมีห้างที่ทันสมัย ถ้าจะเปรียบเทียบกับอเมริกาห้างในเมืองไทยนั้นมีคนเดินเที่ยวมากกว่า และเขายังได้กล่าวปิดท้ายคลิปวิดีโอของเขาอีกว่า ผมขอแนะนำให้คุณลองเข้ามาเที่ยวที่เมืองไทย ที่ประเทศไทยนั้นมีความทันสมัยและยังสวยงามอีกด้วย ครับผมและหลังจากที่คลิปวิดีโอของชาวต่างชาติท่านนี้ได้ถูกเผยแพร่ออกไป ก็ทำให้มีชาวต่างชาติหลายท่านได้เข้าไปเสริมข้อมูลเพิ่มเติมอีกว่า ในส่วนของอเมริกาฉันอยู่ที่นั่นมา 2.5 ทศวรรษแล้ว จนกระทั่งหลังจากการฆาตกรรมอย่างเป็นทางการของจอร์จฟลอยด์โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจผิวขาว ซึ่งมีแรงจูงใจทางเชื้อชาติและฉันต้องบอกว่าฉันอยากจะอาศัยอยู่ในแอฟริกาหรือเอเชีย รวมทั้งจีนหรือแม้แต่รัสเซียมากกว่าจะกลับไปที่อเมริกา พอจะกล่าวได้ว่าหากคุณไม่ได้ถูกอาชญากร หรือคนผิวขาวฆ่าเพียงเพราะเป็นคนผิวดำ คุณก็กำลังถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจผิวขาวฆ่า เพราะเป็นคนผิวดำในอเมริกา ซึ่งโดยทั่วไปจะทำภายใต้หน้ากากของตัวเองการป้องกันความกลัว หรือความผิดพลาดด้วยเหตุนี้ฉันจึงจากไปและกลับมายังแอฟริกา ความคิดเห็นท่านต่อไป ในการเคลื่อนพลครั้งแรกฉันได้แวะที่ภูเก็ตและมอบประสบการณ์ที่ดีที่สุดให้กับที่นั่น ฉันเพิ่งรู้สึกเหมือนอยู่บ้าน ถ้าไม่มีลูกคงอยู่เมืองไทยได้นานๆ ความคิดเห็นท่านต่อไป ฉันลองใช้ระบบการแพทย์ในต่างประเทศ และต้องรอนานกว่า 24 ชั่วโมง ในที่สุดก็ยอมแพ้และกลับมาที่โรงพยาบาลในไทย และได้รับการจัดการภายในเวลาไม่ถึง 1 ชั่วโมง อัตราเงินเฟ้อในต่างประเทศเป็นเรื่องที่ไร้สาระและฉันไม่รู้ว่าพวกเขาใช้ชีวิตอย่างไร ความคิดเห็นท่านต่อไป ฉันย้ายมาประเทศไทยเมื่อ 2 เดือนที่แล้ว และฉันดูวิดีโอของคุณมากมายก่อนตัดสินใจ ขอบคุณสำหรับการแบ่งปันข้อมูลเชิงลึกมากมาย ความคิดเห็นท่านต่อไป มีความฝันที่จะย้ายไปเอเชียแม้ว่าฉันจะอยากย้ายไปญี่ปุ่น แต่ถ้าฉันไม่ย้ายไปที่นั่น ฉันก็พิจารณาประเทศไทย ฟิลิปปินส์และสิงคโปร์ และฉันต้องดูว่าผู้หญิงแอฟริกันอเมริกันจะเป็นอย่างไรต่อไป ความคิดเห็นท่านต่อไป ฉันขอถามแหล่งที่มาของรายได้ของคุณได้ไหมคุณยังเด็กเกินไปที่จะเกษียณ และฉันไม่ค่อยเห็นชายหนุ่มในประเทศไทย โดยเฉพาะพี่ชาย ความคิดเห็นท่านต่อไป ฉันอายุ 21 ปีและวางแผนที่จะย้ายไปประเทศไทย เมื่อฉันอายุ 23 ปีเก็บเงินและสร้างธุรกิจของฉัน ที่นี่เพื่อให้ผู้คนสามารถดำเนินธุรกิจของฉันได้ และฉันสามารถใช้ชีวิตราคาถูกในประเทศไทยได้ ความคิดเห็นท่านต่อไป ฉันออกจากประเทศไทยเพื่อกลับมาแคลิฟอร์เนียเมื่อ 3 สัปดาห์ก่อน และฉันก็คิดถึงประเทศไทยแล้ว ฉันรอคอยที่จะกลับมาเร็วๆนี้ ฉันไม่เหมาะกับที่นี่อีกต่อไปแล้ว และฉันต้องการที่จะไปเพลิดเพลินอยู่ในดินแดนแห่งรอยยิ้ม ความคิดเห็นท่านต่อไป ฉันผิวดำและมาเมืองไทย 2-3 ครั้งฉันไม่เคยรู้สึกถึงความรู้สึกแย่ๆจากคนไทยเลย ฉันได้รับการต้อนรับเหมือนคนอื่นๆ ฉันรักคนไทยจริงๆ พวกเขาจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อให้คุณรู้สึกสบายใจในประเทศของตน ความคิดเห็นท่านต่อไป พี่ชายประเทศไทยปลอดภัยมาก หากเคารพผู้ต่ำ และไม่ต้องยุ่งยากกับการหาเงินจากสิ่งผิดกฎหมาย พี่ชายฉันเชื่อว่าอเมริกาไม่เคยปลอดภัยจากคนทั้งโลก ฉันเสียใจมากที่จะบอกว่าถ้าคุณเป็นพื้นที่ยากจนไม่ปลอดภัยหากเข้าถึงได้ คุณจะปลอดภัยหรือไม่นั่นคือระบบที่เรามี ความคิดเห็นท่านต่อไป ขณะที่ฉันอยู่ที่พัทยาฉันพบว่า คนส่วนใหญ่ที่ฉันพยายามพูดภาษาไทยขั้นพื้นฐานจึงตอบฉันด้วยภาษาอังกฤษที่ไม่ชัดเจน ฉันได้พบกับคนขับรถที่เจ๋งสุดๆและสอนคำศัพท์ภาษาไทยให้ฉันมากมาย ที่สำคัญที่สุดฉันสนุกกับการฝึกฝนคำศัพท์ภาษาไทยกับผู้หญิงที่ฉันอยู่ด้วย ฉันตั้งใจที่จะกลับมาและย้ายไปที่นั่นในที่สุด ความคิดเห็นท่านต่อไป ฉันเข้าใจความรู้สึกของคุณที่จะกลับไปสู่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หลังจากอยู่ที่สหรัฐอเมริกา ฉันมีความรู้สึกแบบเดียวกันฉันสนุกกับการอยู่ที่สหรัฐอเมริกาเพื่อเยี่ยมครอบครัวและเพื่อนฝูง แต่หลังจากทำเช่นนั้นฉันก็แทบรอไม่ไหวที่จะได้กลับออกไปสู่โลกกว้างอีกครั้ง ฉันเห็นด้วยกับความคิดของคุณเกี่ยวกับการไปเยี่ยมชมสถานที่อื่นๆ ด้วยเช่นกัน อย่างที่คุณสังเกตโลกเป็นสถานที่ที่กว้างใหญ่ และฉันรับประกันว่าคุณจะพบสถานที่อื่นๆ ที่คุณจะได้สัมผัสด้วย ฉันคิดมาโดยตลอดว่าฉันจะได้พบกับสถานที่แห่งหนึ่งที่เหมาะกับฉัน ความคิดเห็นท่านต่อไป ฉันกำลังเรียนภาษาไทยแต่ฉันเริ่มต้นด้วยการเรียนรู้การอ่านและเขียนก่อน ไม่แน่ใจว่าได้ฝึกพยัญชนะ เคล็ดลับที่ดีคือศึกษาอักษรไทย ก่อนฝึกกับครูเจ้าของภาษาแค่ฝึกอักษร แม้ว่าเป้าหมายจะไม่สามารถทำได้จริง ๆ ที่จะอ่านมากขนาดนั้น มันทำให้การเรียนรู้คำศัพท์และภาษาไทยโดยทั่วไปง่ายขึ้นมาก และยังช่วยปรับปรุงการออกเสียงของคุณมากด้วย ความคิดเห็นท่านต่อไป ยินดีต้อนรับกลับเมืองไทยนะเพื่อนเราจะมาเมืองไทยปีหน้า และเราจะมีความสุขกับเรื่องนี้ ความคิดเห็นท่านต่อไป ฉันไปเที่ยวทั่วเอเชียมาเป็นเวลา1 ปีแล้ว และมีคนถามว่าฉันคิดถึงสหรัฐอเมริกาหรือไม่ถึงไม่แต่ก็คิดถึงเมืองไทย ความคิดเห็นท่านต่อไปทำต่อไปนะน้องชายหลายคนไม่มีความกล้าหาญหรือไม่มีหนทาง ที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้ที่ต้องการลองสิ่งใหม่ ๆ ความคิดเห็นท่านต่อไป การยกย่องเกียรติยศและความเคารพนับถือนั้นยิ่งใหญ่เกินไป ลูกสาวของฉัน และฉันกำลังอยู่ในเส้นทางที่เราอยู่ห่างจากสหรัฐอเมริกาเป็นเวลา 2 ปี 3 เดือน จากอียิปต์ไปจนถึงซินายใต้ และจนถึงจอร์แดนตอนนี้เราอยู่ที่แอฟริกา ความคิดเห็นท่านต่อไป เราอยากจะถามคุณว่าคุณคิดอย่างไรกับคนผิวสี บางกลุ่มที่ชอบแบ่งแยกและทำร้ายคนเอเชีย และมีคนไทย ถูกทุบตีจนเสียชีวิตไปแล้ว ความคิดเห็นท่านต่อไป การเดินทางออกนอกประเทศครั้งแรกของฉัน จากอเมริกาจะเป็นการมาประเทศไทยแบบเที่ยวเดี่ยว ฉันอยากไปเที่ยวสถานที่ต่างๆ ในประเทศไทยที่ฉันได้เรียนรู้วัฒนธรรมและภาษา ฉันเคยเห็นวิดีโอและรู้สึกตื่นเต้นมากที่ได้ไปห้างสรรพสินค้าสยามพารากอน ฉันคิดว่าประเทศไทยเป็นอัญมณีและเป็นประเทศที่สวยงามจริงๆ และนี่ก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนของชาวต่างชาตินะครับ แล้วทุกท่านล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างต่อคลิปวิดีโอนี้ ก่อนจากกันไปในคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะครับ